สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ อ้าวปอบอีเหลือง มึงบอกว่าอีตับเป็ดเนี่ย ได้จ่ายไม่ต่ำกว่า 250,000 มึงพูดแบบด้วยความมั่นใจเลยนะ ไม่ต่ำกว่า 250,000 แต่มาวันนี้มึงบอกว่า พอไอ้มือปราบกั้นมะยมบอกว่า เขาไม่ได้จ่ายสักบาท อีตับเป็ดไม่ได้จ่ายให้เขาสักบาท แล้วอีตับเป็ดก็บอกด้วยว่า ทีมก้านมะยมอ่ะไม่ได้เอาเงินจากมันสักบาทแล้วก็ไม่ได้จ่ายให้ทีมก้านมะยมอ่ะแม้แต่บาทเดียว แม้แต่ค่าถ่ายเอกสาร เขายังไม่ให้อีตับเป็ดจ่ายเลย แล้วมึงเชื่อวงในแล้วมึงเอาวงในมาจากไหน ไหนล่ะหลักฐาน มึงไม่รู้แต่มึงเสือกอยากจะพูด มึงไม่รู้ว่าโอนจริงไหมหรือไม่โอนจริง แต่มึงใส่ร้ายเขาอ่ะ มึงใส่ร้ายเขาหาว่าเขาอ่ะรับเงินไม่ต่ำกว่า 250,000แล้วมึงบอกว่าวงในพูดตัวเลขมาชัดเจน แสดงว่ามึงเชื่อวงในมึงถึงออกมาพูดแบบนั้น มึงยังจำได้ไหม ครั้งหนึ่ง ทนายตอก็มีข่าวลือแบบนี้ ก็มีวงในออกมาเหมือนกันว่า มีคนโอนให้ทนายตอ10 ล้านไง แสดงว่ามึงเชื่อว่าทนายตอได้รับเงินจริงๆมึงเชื่อเพราะว่ามันเป็นวงใน เหมือนที่มึงเชื่อว่าวงในเนี่ยอีตับเป็ดได้จ่ายไม่ต่ำกว่า 250,000มึงเชื่ออยู่ในใจของมึงนั่นแหละ มึงถึงออกมาพูด แล้วเหมือนกัน กับตอนทนายตอ มึงก็เชื่อ เพราะว่ามันเป็นวงในออกมาแล้ว แต่มึงก็บอกว่าถ้าโอนจริงก็ไหนละหลักฐานไหนละหลักฐาน ในกลุ่มเพจต้องการหลักฐานต้องการเลข สลิปเงินน่ะ แต่นี่มึงเอามาพูดลอยๆ ว่าเขาได้รับเงิน ไม่ต่ำกว่า 250,000มึงไม่เห็นมีสลิปเงินออกมาโชว์เลย แล้วมึงก็ไปใส่ร้ายคนนู้นคนนี้ เหมือนกัน แสดงว่าในจิตใจมึงคิดอยู่แล้วว่าทนายต่อได้รับเงิน10 ล้านจริงๆมึงคิดอยู่ตลอดว่าเขาได้รับจริงๆมึงหาว่าไม่เชื่อหรอกว่าจะไม่ได้รับเงินแต่ไม่รู้ว่าได้รับจากใครแสดงว่ามึงยังเชื่ออยู่ว่าเขาได้รับไม่ต่ำกว่า 250,000 เหมือนกันกับที่มึงเชื่อแสดงว่ามึงตอนนั้นมึงก็เชื่อว่าทนายต่อได้รับ10 ล้านจริงๆมึงบอกว่าไม่เชื่อหรอกเท่าที่สู้กันมาอยู่ด้วยกันมาขบเคี้ยวอะไรอะขับเคี่ยวกันมามันต้องมีค่าใช้จ่ายค่าเดินทางค่านู่นค่านี่ตอนนั้นทนายต่อก็มีค่าใช้จ่ายนี่ไม่ใช่เหรอมาเป็นทีมงานเหมือนกันบางทีต้องนั่งเครื่องมาด้วยแต่มือปราบก้านมะยมเขาก็ขับรถของเขามานะไม่ได้นั่งเครื่องบินมาค่าใช้จ่ายมันอาจจะถูกกว่าทนายต่อด้วยซ้ำมือปราบก้านมะยมยังบอกว่ากินข้าวเขายังได้เลี้ยงเขายังได้จ่ายแต่ทนายต่อทีมงานฝั่งลุงป้าจ่ายหมดเลยนะจ่ายให้หมดนั่นยิ่งไม่ต้องนั่นยิ่งต้องเชื่อถือกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่เหรอวงในออกมา10 ล้านเนี่ยแสดงว่ามันก็ต้องมีความน่าเชื่อถือความเป็นไปได้สิค่าใช้จ่ายมันก็สูงกว่าจริงไหมจริงไหมปอบอีเหลืองค่าใช้จ่ายมันต้องสูงกว่าอยู่แล้วตั้งแต่ไปกินร้านอาหารตั้งแต่ค่าเครื่องมึงตัวป่วนอ่ะมึงพลิกลิ้นพอมาถึงครั้งนี้มึงบอกว่ามึงคิดไปเองแต่มึงก็ยังไม่วายหาว่าเท่าที่รู้จักกันมามือปราบก้านมะยมไม่น่าจะควักจ่ายเองมันต้องมีค่าใช้จ่ายอ้าวทุกคนเขาก็รู้หมดแหละว่าทนายต่อก็เป็นยังไงทำคดีแต่ละคดีทุกคนเขารู้กันหมดวงการไหนเขาก็รู้เกี่ยวกับวงการนั้น เขารู้ๆกันอยู่ ว่าคนไหนเอาจริงไม่เอาจริง แล้วที่กูออกมาพูดเนี่ย เพราะกูก็รู้ว่า มือปราบก้านมะยม แค่อยากจะจบแบบสวยๆอ่ะ ลงมาช่วยอ่ะ เขาแค่อยากจะจบแบบสวยๆเขารู้อยู่แล้วว่าอีตับเป็ดน่ะไม่ต้อนรับ แค่เขาอยากแบบ จบแบบสวยอ่ะไม่อยากทะเลาะกันไม่อยากนู่นนี่นั่น เพราะกูเห็นตั้งแต่กูได้ยินตั้งแต่วันที่เขามาขอโทษแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ อีตับเป็ดการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในหมู่บ้าน ไม่ใช่แค่ หิ้วข้าวสารไปหรอกนะ มึงช่วยกูกูช่วยมึง ถ้าวันนั้น ทำอย่างที่มึงว่าไม่มีการเห็นอกเห็นใจกัน ทำอย่างที่มึงว่า ชาวบ้านคนไหนเขาจะไม่ล้างถ้วยช่วยมึงเลย เพราะมึงไม่เคยไปล้างถ้วยล้างชามนึ่งข้าวทำกับข้าวช่วยงานไหนเลย มึงไม่เคยช่วยเขาเลยแม้กระทั่ง เกิดเรื่องราวกับครอบครัวมึง ลูกมึงตาย เขามาช่วยทุกอย่างล้างถ้วยล้างชามนับถ้วยนับชามเก็บทุกอย่างนึ่งข้าวทำกับข้าว เสิร์ฟแขก แต่พอถึงทีพวกเขา ไม่มี ทุกคนเขาก็ทำได้แค่ข้าวสาร เทียนหนึ่งคู่ดอกไม้หนึ่งคู่เงิน100หรือณตอนนี้มึงก็อาจจะเยอะกว่านั้นหน่อยคือ ข้าวสารเทียนหนึ่งคู่ดอกไม้หนึ่งคู่ อาจจะเป็นเงิน500 600หรืออะไรพร้อมน้ำ แต่มึงเคยรับรู้ไหมว่าการเสิร์ฟแขกการล้างถ้วยล้างชามมันคือการเห็นอกเห็นใจกัน ไม่ต้องใช้เงิน จ้างเลยสักบาท แต่มึงไม่มีน้ำใจในตรงนี้ไง มึงไม่เคยนึกถึงใคร มึงลองนึกถึงบ้างไหมว่า ตื่นเช้ามาตี 4ตี 5ตี 2อ่ะถ้าเป็นบ้านงานเขาจะได้ลุกนึ่งข้าว มึงเคยช่วยเขาบ้างไหม แม้แต่งานของตัวมึงเอง งานบุญ100 วันกูไม่ได้นอนเลยทั้งคืน เพราะอะไรช่วยมึงเพราะไม่มีคนไง เพราะมึงไม่เคยไปช่วยงานไหนเลย มีกี่คนกันวันนั้นที่ปอกไข่ทำไข่พะโล้ทำกับข้าว ในงานบุญ100 วัน เพราะมึงแม่งมันไม่เคยช่วยใครเลย ใครๆเขาก็ทำได้บางทีถ้าสมมุติว่าชาวบ้านเขาไม่เห็นอกเห็นใจ เขาก็มาเหมือนกัน ข้าวสาร1ถุง เทียน1คู่ดอกไม้1คู่พร้อมเงิน100 บาทเขากลับล่ะ ใครจะเสิร์ฟแขกใครจะเอากับทำกับข้าวให้มึง เสิร์ฟแขกล้างถ้วยล้างชามเก็บ แม้แต่งานของตัวเองมึงยังไม่ทำนั่นคือความเห็น อกเห็นใจของชาวบ้าน ช่วยกัน มันไม่ต้องเอาเงินจ่าย มันคือน้ำใจ เข้าใจ พวกมึงเข้าใจคำว่าน้ำใจไหม ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มึงบอกว่าโอ๊ย ฉันก็ไม่สามารถมึงไม่สามารถที่จะต้องไปจ่ายให้ คนละพันงานละพันงานละพันไม่ เขาไม่ได้ต้องการแบบนั้น เขาต้องการตอบแทนน้ำใจไง พวกมึงไปทำความเข้าใจคำว่าน้ำใจใหม่ด้วยนะ เขามานึ่งข้าว มึงหรือว่ามึงคิดว่าบ้านมึงอ่ะ เป็นงานเนี่ย เด็กหายคนตายเนี่ย จริงไม่มีใครอยากให้เกิด แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเขาช่วยมึง นึ่งข้าวทำกับข้าว มึงก็ควรตอบแทนเขาแบบนี้บ้าง ความเห็นอกเห็นใจ งานศพนะถ้าไม่มีคนมันเงียบ ร้องไห้ไหม ไม่มีคนอยู่เฝ้าด้วยกันน่ะ รู้สึกใจหายไหมแต่มึงมันไม่เคยรับรู้ถึงจุดนี้ไงเพราะมึงไม่เคยโดดเดี่ยว ในวันที่ลูกมึงตายมึงไม่ได้เฝ้าศพสองผัวเมีย มึงไม่ได้เฝ้า มึงไม่ได้ทำงานศพสองคน พวกกูนี่เฝ้าญาตินี่เฝ้า มึงไม่เคยโดดเดี่ยว มึงไม่รับรู้เลย มึงถึงใช้งานอีส้มโอไงมึงถึงใช้งาน พ่อแม่ตัวเองไปแจกซองแจกการ์ดมึงไม่เคยทำอะไรคนเดียวหรอก พอเสร็จงานใหญ่ๆมึงบอกว่า มึงยืนคนเดียวมึงทำคนเดียวได้ มึงพูดได้เพราะมันผ่านมาแล้ว นี่แหละคือความเห็นอกเห็นใจไม่ใช่ว่าเอาข้าวสารไปดอกไม้คู่หนึ่งเทียนคู่หนึ่ง เงิน100การช่วยเหลือเกื้อกูลกันในหมู่บ้าน มันไม่ได้มีแค่นั้นหรอกนะ การล้างถ้วยล้างชามมันคือการเห็นอกเห็นใจกันเจ้าของงานเขามองดูอยู่แล้วว่า เนี่ยคนเนี้ยช่วยงาน รักเราจริงๆเขาถึงยอมล้างถ้วย ล้างถ้วยล้างชามทำกับข้าวตื่นตี 2ตี 3มานึ่งข้าวช่วยกัน พอเป็นงานตัวเอง เขาก็อยากจะมาทำให้เราเหมือนกัน แต่นี่อะไร เขามาช่วยมึงแต่พอเขาเกิดเป็นงาน มึงไม่เคยเลย มึงไม่เคยไปล้างถ้วยล้างชามไม่เคย มึงบอกว่ามึงไม่ทำมึงไม่เคยทำ นั่นแหละมึงไม่เคยมีน้ำใจให้ใคร จำไว้ ตาเป็ดมึงไม่เคยมีน้ำใจมึง ที่มึงพูด ตอบแทนกันชาวบ้านเขาช่วยแต่ก่อนก็ช่วยแบบนั้น ช่วย มึงควรมองดูว่าวันที่บ้านมึงเกิดเป็นงานน่ะ มีงานน่ะ มึงได้ล้างถ้วยล้างชามคนเดียวเหรอ มีใครบ้างมึงเคยมองเห็นไหม มีใครบ้าง ล้างถ้วยล้างชามนึ่งข้าวตี 2ตี 3มึงควรมองเห็นเขาบ้าง แค่นี้เขาไม่ได้เรียกร้องให้มึงโอยต้องเอาไปจ่ายเงินให้บ้านละพันคนละพันงานช่วยงานงานละพัน 2,000ไม่ใช่ ไม่ใช่นะมึงทำความเข้าใจใหม่ด้วย เขาไม่ได้ต้องการให้มึงแจกของโอย ให้ได้ทุกคนของชาวบ้าน เขามองออกเขาเห็นเขารับรู้ตาเป็ด เขามองออกเขาเห็น ว่าอันไหนควรพูดอันไหนไม่ควรพูด อย่างมึงเนี่ย ของเยอะแยะมึงไม่ให้มึงรอให้มันหมดอายุ แม้แต่เด็กข้างบ้านมึงยังไม่ให้รอให้มันหมดอายุก่อน นี่ไงเขามองเห็น คนบ้านเดียวกันเหมือนกูเนี่ย ไม่ถูกกันกับมึงแต่ถ้าใครมาบ้านแถวนี้ซอยแถวนี้กูต้องมองอ่ะ หัดทำความเข้าใจคำว่าน้ำใจใหม่ด้วยนะ